เออ ว่าอย่างไง อ่าน้องเทลมี flicker เปล่านะ ไม่มีตาย ปิ้วอุ้ย ขอเก็บคู่ ขอรวบหมด อุ้ยน้องเทล สวัสดีทุกๆท่าน หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ ผมมีเพจขาย ไอ ดี เกม RoV มาแนะนำ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี หน้าเพจนี้เลย เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ไอ ดี RoV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อน ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนเสนอได้ที่เพจเลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆ ผมขอแนะนำเพจ Maru Shop เติมคูปอง RoV เพียงใช้ Open ไอ ดี หรือเติมผ่านระบบ Passmail ทั้งถูกสะดวกคุ้มปลอดภัย ต้อง Maru Shop ติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นได้ที่แฟนเพจ อย่าลืมถูกใจแฟนเพจด้วยนะครับ และร้าน Maru Shop จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย และเพจเปิดมานานกว่า สาม ปี ผู้ติดตาม แสนห้า ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ โอ้ my god ผมบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยสำหรับ Raz offlane ของเราเนี่ยเหมือนชนเลนกับยูทูบเบอร์เวียดนามหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> นะแต่ว่าฟลอเรนติโน่นี่บอกเลยว่าโลตัน skin อุลตร้าแมนมาเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูการชนเลนของผมกับเนี่ย วาย ที วาย ที บี มันแบบถ้าย่อนะถ้าแบบย่อที่แบบผมรู้จักก็คือยูทูบเบอร์ไงเออ นี่โดนไปหนึ่งหมัดก่อนเลย มาดูกันว่าการชนเลนของยูทูบเบอร์เวียดนาม and ยูทูบเบอร์เวียอ่าไทยแลนด์เนี่ยเป็นยังไงนะครับ <laughs> Raz offlane โดนถีบไปก่อน มาไม่โดนนะช็อตนี้ ผมไม่รู้นะว่าจะลำตึงหรือเปล่า เอาไปอีกหนึ่งหมัด เอาไปอีก เอาไปอีก อันนี้ผมหยิบเป็น Curse of Death มาเลยนะครับ คือเอามาสู้เลนได้ค่อนข้างง่ายมากเลยนะครับ เอา Curse of Death มาเล่นที่อ่าเลน off อะ อ่าต้นเกมพอจะสู้ได้อยู่นะครับ แต่ว่าถ้า late game แล้วเนี่ยอาจจะสู้ยากหน่อยเพราะว่าเขาน่าจะออกกันเวทนะครับ แล้วก็ จริงๆแค่เลเวลสี่เนี่ยก็เริ่มสู้ยากแล้วถ้าไม่ลุมนะสำหรับ Raz เจอฟลอเรนติโน่นะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็มีเวลานิดนึงในช่วงต้นเกมก่อนมันเลเวลสี่ก็ทำเต็มที่ <laughs> นะครับ ดูเดือด โอ้โหพูดไปเล่นไปลำมันลำมาเรื่องมากเลยนะ โอ้ มันไม่ธรรมดาไอตัวนี้ประมาณไม่ได้วะ <laughs> แล้วคือทีมผมโดนเลยว่ะ โดนนัวๆแต่ว่าทีมเขาเนี่ยเป็น carry สองนะครับเป็น carry lane แล้วก็ carry ป่า แต่ผมมองว่า late game เราสู้ได้นะ ถ้ามันแบบว่าไม่หลุดออกนอกลู่นอกทางอะนะครับแบบว่า โดนต้นเกมจนยับเยินอะไรอย่างเงี้ย ต้นเกมผมมองว่าสู้ได้ เพราะว่าไวเลตหนึ่งตัวเนี่ยผมมองว่าผมฆ่าได้อยู่แล้วแล้วก็เทียวเนี่ยก็ไม่ได้ฆ่ายากด้วยนะครับเอ้าว้าไปเฉยเลยอ๋อจะไปบวกข้างบนนะ บวกข้างบนแบบนี้ก็เสีย creep ดิ เสียหมดเลยนะบอกเลย <laughs> ฮันแน่หมาเปล่า combo ไม่น่าตายตายเปล่าวะ โอ้โห มันยัง ulti ถึงอีกโเฮ้ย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  โอ้ มันสวนผมเฉยเลย อะไรวะเนี่ย เออ ขอหน่อยหนึ่งหมัด ขอหน่อยหนึ่งหมัดนะ โอเคครับรอ item อีกสักนิดนึงเนี่ยเราจะสามารถที่จะ combo ดักได้นะแต่ว่า set item เรามันยังน้อยไปว่ะ damage ไม่พอหรอก ยิ่งเป็นฟรีติโต้ถ้าเป็น carry อาจจะตาย carry mage อาจจะตายแต่ว่าถ้าเป็นพวก offlane tank แบบ fighter ไม่ตายแน่นอน เล่นเชิงกับมันหน่อยตัวเนี้ยมัน เอาเรื่องอยู่นะมันลำสวนได้แล้วน่ะ ปกติบางคนที่มันต้องลกป่ะนี่มันลำสวนได้อยู่นะ ลำสวนแบบว่าดอกไม่เบ้า เฮ้ยทำไมเลนบนผมโดนยับขนาดนั้นวะ <laughs> มันมันโดนยับขนาดนั้นนะเฮ้ย โอ้ เผือนิดๆหน่อยๆไม่ได้เลยนะ เหมือนตัวอะไรเขาจะหายไปหรือเปล่า ว่าอย่างไง โอเค เอาว่าชนะเลนฟลอเรนติโนตุงตุง <laughs> อะไรวะเนี่ย ผมว่า Raz offlane อ่ะมันเล่นง่ายอยู่นะ แต่ผมบอกเลยว่า Raz ตำแหน่งที่แรงโอ้ Raz ตำแหน่งที่แรงที่สุดเฮ้ย เฮ้ย อ่ะ ulti flick <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา ยิงติดคือ หนึ่งหมัด ชิวเลนผมมาจังซี่ยังไงโอ้โหมันไปไกลเลยว่ะ เฮ้ย เฮ้ยเข้าไป เอ้า ไปทำไมวะเนี่ย อ่าน้องเทลมี flicker เปล่านะไม่มีตาย โฉบแบบอินซี <laughs> โฉบข้างเข้ากลางแล้วก็ไปขวา เอ่อผมจะลงคลิปวันนี้เนี่ยเป็นต้นไปเนี่ยคือลงคลิปแบบต่อเนื่องทุกวันแล้วนะครับเป็นต้นไปตั้งแต่วันนี้เลยแต่ว่าคลิปเนี่ยอาจจะแรงไม่สูงเพราะว่าผมไม่ได้ เขาเรียกว่าไงไม่ได้มีเวลามาเล่นนะเดี๋ยวรอวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยผมจะรีบกดขึ้นแรงสูงกดไปแรงคอนเลยผมจะกดแรงคอนภายในอาทิตย์นี้แล้วก็ขึ้นเม็ดม่วงภาย ขึ้นขึ้นเม็ดม่วงภายในอาทิตย์นี้นะครับ ฉะนั้นแล้วก็ ไว้ใจผมและผมจะเอาเม็ดส้มกลับประเทศไทยให้ได้ในซีซั่นนี้เว้ย ผมแบบว่าเอาจริงเอาจังมาก อย่าไปกลัวตัวเนี้ยเดินเดินไปเลย เดินโยกนิดๆหน่อยๆเนี่ยให้มันแบบว่าปาดอกไม่โดนไงเออแผนเรา บอกเลยว่ากดขี่ข่มเหงฟลอเรนติโนแบบสามร้อยห้าสิบห้าล้านเปอร์เซ็นต์นะ โอเคแล้วผมได้ Boomstick เนี่ยผมรอแค่เดเรมนะ ถ้า ทีมเขาเนี่ยไม่เน้นออกทอยเนี่ยผมบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบ carry ไอสองตัวนั้นนะไม่ต้องห่วงแล้วโอ้ยโอ้ ผมไม่ไว้ใจคิวเลนเอ้ามาไหมนี่ ฟิวคือผมไม่ไว้ใจคิวเลนเว้ยคิวเลนมันแบบว่า โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ คิวเลนมันเล่นแปลกๆนะ แต่ตะกี้เนี่ยถ้าเป็นคนอื่นเดี๋ยวผมอาจจะแบบงัดดันอยู่นะงัดดันมาให้เสิร์ฟเลยนะ แต่เป็นคิวเลนตัวนี้ไม่เอานะครับ <laughs> เดี๋ยวพอเปิดไฟปุ๊บแม่งแบบเรียก ulti นะ ulti เรียกเพื่อน bye bye ไปแล้วขอไปแล้วขอไปแล้ว อุ้ย ขอเก็บคู่ละกัน โอ้โห ไม่เงยตุ๊กตามา stun ลิงเนาะ <laughs> อ๋อ เอ้าทำไมอารัมผมวิ่งเข้าไปล็อกเฉยเลย <laughs> ล็อกไปดูเพื่อนเลยเนี่ยอารัมเนี่ยตอนเนี้ย ยังไงครับยังไง เดี๋ยวไม่วาร์ปกลับ อ่ารอแป๊บนึง เชื่อไม่ดีว่ะ เอาเอา เอาเอา ตายกันหมดเลยอะไรเนี่ย โอ้ <laughs> ฮะ โอ้ my god อะไรครับเนี่ยบอกว่าจะแพ้เนี่ย ขอรวบหมด อุ้ยเอาเทล เทลไม่มาด้วยอะไรวะเนี่ย วันนี้การรวบสาม แต่เทลไม่มาด้วยเฉยเทลมันกระเด็นเหรอเดี๋ยวมันฟิกวะกระเด็นออกหลุดเหรอ มันกระเด็นหลุด skill หรือเปล่า มันฟิกนะมันไม่มั่นใจอะมองไม่ทัน แต่เทลไม่มากับเพื่อนเฉยเลยอะไรวะเนี่ย เสียดาย คือตะกี้มันมาด้วยกันคือมันตายสามไง หลุดวงโคจร โอ้ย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 โดนอะไรตันโดนอะไรตัน เดี๋ยวเดี๋ยวโดนอะไรตัน โอ้ย โอ้ เอาอีกแล้วครับเกมจะพลิกตลอดเวลาว้าวช็อตสร้างวีรบุรุษลาส พี ทู เค เปรี้ยงโอ้ <laughs> นะนี่ผมบอกเลยว่าสัตว์ช่างวีรบุรุษจะจะจะพูดไม่เชื่อ เจอของแท้เข้าไปบอกเลยว่าเหวอ คือถามว่าร้านอะมันร้านเอ่อพวก dark ได้ไหมต้องบอกว่ามันร้านแบบนี้มันร้านได้นะครับแต่ว่าระหว่างที่พวกที่มันยิง dark กันอยู่อ่ะมันจะต้องแบบว่าเป็นตัวที่แบบ คาดหวัง damage ไม่ได้อะครับแบบว่า damage ไม่แรงอ่ะเออนั่นมันถึงจะลาดง่ายแล้วเป็นตัวที่ damage แรงอยู่นี่คือแบบว่าเปอร์เซ็นต์แม่งน้อยมากเลยนะ แต่ช็อตตะกี้ก็ถือว่า เอ่อกะจังหวะถูก ต้องเรียกว่ากะจังหวะถูกเลยแหละนะครับ จะบอกว่าตัวแม่งเก่งลัดได้ตลอดเวลาก็ไม่ใช่ นะ คือแบบขาดจังหวะมั่วๆล้วนๆ <laughs> น่าจบนะเนี่ย แล้วทำไม carry ผมยังไปอยู่ล่างอยู่วะ สวยงามอ่ะ เหลือแค่สองตัว stamina เราหมดว่ะ จริงๆ ulti flick ก็ได้นะ รอหลอดขาว ulti ไม่อยู่ใกล้กันว่ะ ออกันไม่ได้หรอ โอ้ โห จบแล้วมันจบแล้วนายโอเค เฮ้ยเหนื่อยจริงไหนใครเล่น RoV เซิร์ฟเวียดนามบ้างมาช่วยผมที <laughs> เหนื่อยใครเล่นเธอ ไปทัก IG มาทีขอร้อง <laughs> โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะรีบกดไป rank สูงๆก่อนนะรีบกดไปคอนแล้วก็แต้ม top เม็ดม่วงก่อนนะครับตอนนี้ก็ยังอยู่แค่นี้อยู่เลย นะแป๊บเดียวแป๊บเดียวเชื่อใจผม เจอกัน